ก็สวัสดีครับ เพื่อนๆวันนี้ผมก็ จะพามา ปลูกสับปะรดกันนะครับผมเพื่อขยายพันธุ์แล้วก็เอาไว้ทานนะครับหรือไม่ก็ เอาไปขายก็ได้นะครับผมนี่ตอนนี้ผมก็จะมาลง กิ่งพันธุ์ ตัวนี้จะเป็น สับปะรดพันธุ์มะม่วงนะครับ เข้าใจไม่ผิดครับเป็นพันธุ์มะม่วงนะครับผม พันธุ์มะม่วงเบอร์ยี่สิบสามนะครับผมเนี่ยตอนนี้ผมสั่งมาเพื่อจะขยายเพาะพันธุ์เอานะครับ รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าลักษณะเขาเป็นยังไง เดี๋ยว เราจะมาลองปลูกดูนะครับว่า ลองปลูกชิมดูนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะมาปลูกชิมดูนะ ว่าเป็นยังไง อันนี้คือสายพันธุ์ สับปะรดพันธุ์มะม่วงนะฮะ ดีการปลูกแล้วก็ไม่ยากแล้วก็ลอกลอกตัวนี้ออก ลอก เขาเรียกว่าลอกอะไรกาบมันหรือเปล่าตัวนี้ นะ นี่ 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 ลอกเสร็จจากนั้นแล้วก็ลงหลุมปลูกเลยนะ อ่ะครับผม อันนี้ก็จะสับปะรด จะเป็นสายพันธุ์ที่สองนะครับที่มีชื่อว่าจินจ้วนนะครับผมเป็นสายพันธุ์มาจาก ไต้หวันนะครับผมนะตัวนี้ รสชาติไม่ต้องพูดถึงนะครับจัดจ้านแต่ละตัวแน่นอน นะอันนี้จินจ้วนนะครับ ปลูกเลย ใช่ครับ นะครับผม ไอตัวนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์ที่สองนะครับที่มีชื่อว่าจินจ้วนนะครับ เป็นสายพันธุ์จากไต้หวันนะครับถ้าเป็น ชื่อภาษาไทยก็เรียกว่าเพชรสีทองนะครับตัวนี้ นะ นี่เป็นแบบนี้เลย นะเอาปลูกกันเลย ปลูกเคียงๆหน่อยอันนี้ อ่ะมาครับ สับปะรดสายพันธุ์ที่สามนะครับก็จะเป็น สายพันธุ์แตงโมยักษ์นะครับผม นี่ก็มาอีกแล้ว สับปะรดแต่เป็นแตงโมนะ สายพันธุ์แตงโมยักษ์เนี่ยโอ้โหต้นมันจะใหญ่มากนะ ครับลงปลูกเลย หลัง ครับผมหลังจากที่เราลงปลูกแล้วนะครับแล้วก็ จะลดน้ำแล้วก็ผสมกับน้ำหมักหลักหมื่นของอาจารย์พจน์นะครับสูตรสามนะครับ ซึ่งจะช่วยควบคุมและยับยั้งเชื้อโรคในดินนะครับแล้วก็ ช่วย ควบคุมและยับยั้งไข่แมลงไข่หนอนเสี้ยนดินที่ตกค้างในดินทำให้เกิด การฝ่อนะครับผมนะตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับเป็น น้ำหมักจากพอดอสิบห้าพอดอนะครับผม ก่อนอื่นแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าไป ครับผมวันนี้ผมก็ จบภารกิจ ปลูก สับปะรด สามสายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวทวนอีกครั้งนะครับมีพันธุ์อะไรบ้าง หนึ่งคือพันธุ์แตงโมนะครับผมสายพันธุ์แตงโมยักษ์นะครับ สองคือ สายพันธุ์มะม่วงนะครับ มะม่วงเบอร์ยี่สิบสามนะครับ แล้วก็พันธุ์สุดท้ายก็พันธุ์จินจ้วนหรือเพชรสีทองนะครับผม สามสายพันธุ์นี้นะครับเอามานำมาปลูกเพื่อจะขยายพันธุ์แล้วก็เพื่อลองชิมนะครับผมก็ใครที่กด เข้ามาในช่องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะครับผม แล้วก็เราจะมาดูกันว่าคลิป เรามาดูกันว่าการเจริญเติบโตของเขาเป็นยังไงจนกว่าจะมีผลนะครับ หรือไม่มีอันนี้ก็ รอติดตามชมนะครับโอเคครับคลิปนี้ต้องขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามากด รับชมนะครับไปแล้วนะครับ